แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อแป้งค่ะ
วันนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ฟาร์มดอกเก๊กฮวยที่ เม่โจ้ค่ะ 900 ไร่
สวยไหมครับ
สวยมาก
ชมวิวครับ
สวยไหมคะ
วันนี้ปั่นจักรยานอะไรมาครับ
นี่ปั่น KAZE ค่ะ Spirit of Japan
ชื่อรุ่นอะไรครับ ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ชื่อ Hero 310 ค่ะ สวยมาก ปั่นดี Alu X6 นะคะตัวนี้
โอ้โห ข้อมูลแน่นนะครับ
คะ
ข้อมูลแน่นนะฮะ
ค่ะ ปั่นมาหลายเดือนแล้วค่ะ ยังผ่อนไม่หมดค่ะ
<laughs> รองเท้าสวยนะครับ
รองเท้าจีโร่ค่ะ ใส่ดีมากเลย
อันนี้
เท่ไหมคะ เท่ไหมคะ
รุ่นนี้เป็นรุ่นผู้หญิงเลยใช่ไหมครับ
รุ่นสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะ
ใส่เบอร์อะไรครับเนี่ย
ใส่เบอร์ 41 ค่ะ เท้าใหญ่ค่ะ
อ๋อ เสื้อก็สวยนะครับ
เสื้อ KAZE ค่ะ Spirit of Japan สนใจติดต่อที่ร้านตัวแทนนะคะ
ตัวเท่าไหร่ครับ
800 บาทค่ะ
โอ้โห
ราคาตั้งค่ะ ส่วนลดสอบถามที่ร้านตัวแทนนะคะ
นี่แฟนคลับจีโร่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แฟนให้มาใช้ค่ะ <laughs>
อ๋อ <laughs> นั่นหมวกแก๊ปใช่ไหมครับ
หมวกแก๊ปค่ะ จีโร่นะคะ
อ๋อ
เอาไว้บังแดดได้นะคะ ถ้าแดดแรงมากก็เอาลงมานิดนึงนะคะ
อ๋อขอดูหน่อย ข้างใต้ข้างใต้เมื่อกี้โอ้โหมี
ค่ะ
แล้วหมวกที่ใส่อยู่ครับ ชื่อรุ่นอะไรครับ
จีโร่ค่ะ <laughs> รุ่นอะไร รุ่นอะไร
ชื่อรุ่นสิงห์ครับ
<laughs> จีโร่ซิงค์ค่ะ
หันเข้าแสงหน่อยครับ หันเข้าแสงหน่อยครับ อีกข้างครับ อีกข้าง เผื่อคุณผู้ชมอยากเห็นครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอเค ผมเห็นร่องหมวกนะครับ นี่
ค่ะ ระบายอากาศดีค่ะ
ระบายอากาศดีหันหน้าตรงๆครับ หันหน้าเข้ากล้อง หมวกที่ดีนะฮะ เวลามองทะลุด้านหน้า ก็จะมองเห็นทะลุไปด้านหลังเลย นี่คือการระบายความร้อนครับ หันหลังเลยครับ หันหลังเลยครับ หันหลังครับ เงยหน้าหน่อยนะ เงยหน้าหน่อยครับ นี่นะครับ เราจะเห็น เขาเรียกว่ามองจากอีกข้างหนึ่ง มันก็จะทะลุไปอีกข้างหนึ่ง เพราะว่าจีโร่ออกแบบให้ ระบายอากาศนะครับ ระบายอากาศได้ดี aerodynamic นะครับ ภาษาที่เรารู้จักกันก็คือ aerodynamic นะครับ มาพร้อมกับ grip lock นะครับ ปรับระดับได้ อยู่ตรงนี้นะครับ หันกลับมาได้ครับ หันกลับมาได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> วันนี้คนมากันเยอะไหมครับที่ 900 ไร่ครับ
เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลย มีแต่คนมาถ่ายรูปคู่กับดอกเก๊กฮวยค่ะ
ดีมากครับ
ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
เอาไปแล้วเหรอครับ <laughs> จะรีบไปไหนครับ
จะไปดมดอกเก๊กฮวยกันนะคะ
อ๋อ โอเค ได้ครับ ได้ครับเจอกันนะครับ
บ๊ายบายค่ะ